สวัสดีนะครับเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้บรรยากาศเงียบๆเหงาๆนะครับพายุเข้าฝนตกนะครับ เอา อ่างเก็บน้ำ เต็มพิกัดแล้วนะ เต็มพิกัดแล้วนะครับนะครับแอดมินพลาดมานะหอยจุ่มจังเต็มพิกัดแล้วนะครับ เนาะใส่ นั่นบ่สิบสี่ห้าร้อย ครับตัวนี้ สิบสี่ห้าร้อย คุณนะครับ สาวสูงร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบบวกนะครับยาวๆนะครับ นะครับสาวนะครับนมบ้านมีห้อยดูดอยู่นะครับสิบสี่ห้าร้อยนะ อืม อืม อืมนะ นะครับ มันนี่กับ งัวห่าวนิดหน่อยนะครับถ้าอย่างฝนตกอย่างงัวงัวมันห่าวนะครับ หมื่นสี่หมื่นสี่พี่น้องนะครับร้อยเนี่ยหมื่นสี่พี่น้องนะครับ สาวหน่อยสูงร้อยสี่สิบมื้อนี้นะครับ โซนนี้แม่นเหมือนกันนะครับ ไทยแลนด์นี่จักบาทนะครับไทยแลนด์เนี่ย
ได้เล่นหมื่นห้าพันครับ
หมื่นห้าพันเหมือนกันเนี่ยสูงร้อยยี่สิบนะครับไทยแลนด์นะครับ แน่นๆนะครับหมื่นห้าพัน
ก็ให้ขาดอยู่ลง
<laughs> เอ้า เล่จักบาทครับเล่
แม่เล่หมื่นสองครับ
หมื่นสองพี่น้องนะครับสาวน้อยสูงร้อยยี่สิบนะครับหมื่นสองนะครับ อันนั้นร้อยเนื้อมันอันแม่นมันเป็น
ตาล้อนั่น
อัน อัน
หมื่นพันหาครับ
อ่านั่นนะครับเป็นร้อยเนื้อนะพี่น้องนะครับหมื่น
ตารอตารอ
นะครับตารอขางหนึ่งนะครับ หมื่น
หมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นพันหาพี่น้องนะครับ นั่นเป็นร้อยเนื้อนะครับตาบอดีขางหนึ่งนะครับ นี่มันมันครับ มีร้อยร้อยหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นต่อกันก่อนนะครับ เบิ่งนะครับ นี่ มีร้อยเนื้อกับมีนะครับนุ่มหน่อยๆนี่เอานี่นะครับ
ยังยัง
ครับ เอา นู่นน่ะใหญ่นะร้อย ห้าสิบงวด
เออลมกับมา
โอ้นะครับใหญ่ๆนี่จักบาทครับนี่แบม
คู่นี่เจ็ดหมื่นครับ
คู่นี่เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับเอาสามหมื่นห้านะครับไซส์ยักษ์นะ
ใหญ่ไซยักษ์
ไซส์ร้อยห้าสิบบวกนะครับเนี่ยนะครับไซส์เต็ม เฟรมนะครับนะครับ นะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
สามสี่หกเก้าครับ
สามสี่หกเก้านะสนใจโทรมาสอบถามกันนะ
จังครับ
เอาแม่เอ้า แม่บนเจ้าบ้านสาวน้อย
แนวสาวน้อยหนึ่งหมื่นสี่พันครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันเพียงนะสาวน้อยแม่โบดเพียงนะ หมื่นสี่นะครับ สาวเท่าโบด หัวหล่นธรรมชาติตรงนี้ นะครับสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้านะครับ หล่นธรรมชาติสาวเท้าโบดนะครับนะสนใจเนี่ยมือน้อยๆมือนี้นะครับนะครับ ใส่ ร้อยเนื้อใส่ยากับมี่นะครับมือนี้นะครับ ครับ
ไม่ไหวนี่
ร้อยเนื้อ ครับ คู่นี้เจ็ดหมื่น
แม่ไปเอาแม่
ครับ
ไปเอาแม่
ครับมันนี้ไป นะครับฝนตกโอ้ย ร้อยเนื้อนะครับสูงร้อยสี่สิบห้านะ ไอ้กันลักสองนะ สองหมื่นหนึ่ง ไอ้กันลักสองนะครับนะครับ เมื่อนี้ฝนตกเบิ่งสีงัวบ่ออกนะครับ
สองหมื่นห้าครับสั่งไว้สองหมื่นห้า
เศร้าหา แม่ลูกลูกแม่งามๆนะครับ ครับ ลูกนะครับ
แรกครับ แม่ลูก
ครับ
ธรรมชาติ
ครับ
บ่ได้ขายจีน
อืม นะครับ นะครับลูกแรกเพิ่นว่านะครับ สาวห้าสาวห้าซั่นนะครับแม่ลูกลูกแม่สาวห้านะครับ อืม
อันเจ้ามันจะว่ามันขาดทุนข่อยได้กับ
นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
สนใจติดต่อศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
เจ็ดหกศูนย์หกครับ
เจ็ดหกศูนย์หกนั่นสนใจที่มาสอบถามมันนี้ครับ
อย่างน่ะ
ครับ
ลูกมันที่สาม
ครับ อืม
แม่ลูกสาวหา
เออ เออ ถึงแม่ถึงลูกสาวหาลูกสิบสามนะ
ลูกคนนี้คนอ่ะ
ไปอ่านเนื้อใส่กันนี่มันนะ
ว่ามันปุ๋ยไหม
อืมอืม อืมครับเป็นต่อราคากันอยู่นะครับ โอ้มื้อนี้นะครับ โล่งนะครับตลาดโล่งนะครับวันนี้นะครับ เราเวียดนามซื้อหลายนะครับเต็มรถแล้วนะครับซื้อร่างสิเต็มรถแล้วมินมานะครับ นะครับ ก็ได้เบิ่งนะครับวันนี้นะครับ ย่างเหรียญไปละนะครับ อืม อืม ท่านนี้ก็มีแต่ร้อยเนื้อนะครับมีแต่ร้อยเนื้อมันนี้นะครับ โอ้นะครับ ไม่หอยกับบ่ค่อยเข้าสนามฝนมันตกนะครับ นะครับฝนตกเอ่อเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับบ่ได้ตกหนักนะครับ นะครับฝนตกปล่อยๆบ่ได้ตกหนัก โอ้นี่มีมีสาวน้อยงามๆเลยเนี่ย ครับ สาวน้อยงามๆมีอยู่นะครับ เอ่อมี เอฟ ซี ถามหาว่ากิ่วมี ครับ มีงัวดำๆเนี่ยก็ มีงัวดำๆเนี่ยก็บ่มีนะครับ เอ่อบ่แม่นว่ากิ่วครับ มีเด็กหน่อยบนร้อยนี่นะครับ มีแต่ร้อยเนื้อกับสาวหน่อยบนนะครับ เหลือตัวไหมครับวันนี้ เอา มีรอยเนื้อมีเด็กน้อยๆนะอันนี้อันนี้แม่กับลูกครับเนี่ย
แม่นครับผม
แม่ลูกลูกตัวแม่ลูกงามเลย
แม่ผสมได้สองรอบแล้วครับ
นะครับ สองรอบแล้วนะครับค่าจักบาทนะครับ
สองหมื่นเก้าครับ
สาวเก้าสาวเก้าอยู่นะแม่สูงร้อย ห้าสิบอยู่นะ ลูกประมาณสามตัวที่สามนะครับ ตัวลูกแน่นอยู่นะครับคุณนะลูกดีนะครับ ลูกแน่น ลูกแน่นนะครับ คุณนะนะครับ กล้ามเนื้อสวยนะหนังหนาย่นนะครับกล้ามเนื้อเงี้ยนะคุณนะครับ ใหญ่นะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะแม่ร้อยห้าสิบนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบ นะครับ หางไงลูกกับหัวโล้นธรรมชาตินะครับลูกหัวโล้นธรรมชาตินะครับ ครับคุณนะครับก้นหางใหญ่เต็มฝ่ามือนะหางแง่นะครับ ท่ายืนกับพ่อเสดยนะ น้อยน้อยน้อยๆจะบาทครับน้อยๆอ่าหกพันห้าร้อยหกพันห้าร้อยนะครับ
ตัวนั้นหกพันห้าครับ
ร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่นะครับร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่หกพันห้าร้อยนะครับ นั่งนั่น
ตัวนี้แปดพันห้า
อ่าแปดพันห้ามัน
ตัวพุ่นเก้าพันห้า
นั่นนะสามนั่นเก้าพันห้า
ตัวพุ่นหมื่นสอง
นะครับ อันนั้นหมื่นสองสาวเท่าโบสนะครับหมื่นสองนะครับ
ครับอ่าแม่แม่อีพุ่น
แม่นั่นนะครับนั่นนั่นแม่เพิ่นนะครับ
แม่ลูกสาวเอ็ด
สองหมื่นพันนะครับแม่ลูกนะครับ ปักปูยักบาทปักปู
กูเหลือตัวพุ่นครับแปดพันห้า
เอาเหลือตัวน้อยแปดพันสามสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่ห้าสองครับ
สี่ห้าสองนะครับสนใจโทรมาสอบถามได้
ภูมิครับ
ครับว่าอยู่เสรภูมิ นี่หกพันหกพันห้า ครับขาดน้ำเลี้ยงนะโอ้โอ้น้ำตื่นตื่นกล้อง โอ้เสือกยาวได้เหรอ นะมันเป็นเสือกนะครับอืมนี่นะครับ เด็กน้อยๆนี่อันนี้เวียดนามซื้อแล้วนะครับ ครับ ฝนตกตกวันนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ ขายยากนะครับวันนี้นะครับ ฝนตกนะครับ ครับ ท่านนี่ก็พอได้เล่มพอได้ม่วนกันอยู่นะครับ โล่งนะครับวันนี้นะครับ โล่งสนามโล่งนะครับ ครับในห่างกับเขาสองทีมมั้งนะครับเห็นแวบๆสองทีมนะครับ ครับกับเวียดนามนะครับพอได้เล่น เพิ่นนะเพิ่นเพิ่นได้ เพิ่นได้หมานกันอยู่นะครับ เพิ่นได้หมานกันพอได้ปิกอยู่เพิ่นนะ โอ้ยฝนตกนะครับ นะพายุเข้าลำบากเลยนะครับ เงียบเลยนะครับ ตลาดเงียบนะครับ พายุเข้านะครับ ราคาแห้งตก นะครับ ฝนตกราคาตกนะครับ ฝนตกราคาตก
แม่ลูกจังหวัด
แม่ลูกหมื่นหกนะ แม่ลูก หมื่นหกพันเจ็ดร้อยนะ แม่ลูกลูกแม่นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบผอมๆนะครับ บ่อ้วนมันไหนนะแต่ว่าลูกแม่เด้มันนั่นสิบหกก็ยังในห้อยซื้อกันนะครับ นะครับสิบหกสิบหกเจ็ดร้อยเห็นไหมครับ สิบหกเจ็ดร้อย ครับสูงร้อยสี่สิบห้านะร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบห้านะแม่ลูกนะครับ